สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับ เปลี่ยนชื่อช่องนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ตามหากันง่ายขึ้น search ใน Search Engine ข้างบนได้เลยนะครับ ว่าอาจารย์ต๋องนะครับ เพื่อจะได้เจอกันง่ายๆ การทำนายนี้เข้าสู่การทำนายแบบ General Reading นะครับ การทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะฮะ เน้นย้ำกันเสมอว่าการทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีรับฟังไว้แอบสอบไว้นะครับ สิ่งไหนที่รู้สึกว่ามันเป็น energy ค่อนข้างลบ หรือว่าผมเตือนอะไรไปแล้วคุณรู้สึกกังวล ให้ฟังและคิดซะว่าผมเล่านิทานให้คุณฟังขำๆแล้วกันนะครับ อย่าไปคิดอย่าไปเครียดมาก การทำนายนี้จะพูดในส่วนของเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องเกร็ดการทำบุญให้กับตัวท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ท่านใดที่ทราบทั้งลัคนาและราศีสามารถฟังได้ทั้งคู่นะครับ เพื่อความแม่นยำที่มากที่สุด เราไปเริ่มต้นในส่วนของเรื่องการทำนายดวงประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม เดือนมิถุนายนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคุณนะ ชาวลัคนาราศีเมษ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ เมษจ๋า Six of Cups Ace of Cups Five of Pentacles Nine of Pentacles Queen of Wands Two of Cups Prince of Cups ถ้วยเยอะจัง <laughs> สุดท้าย Princess of Pentacles นะครับ ไพ่ Major Arcana ไม่มีเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษผมมองว่าเดือนนี้ ไม่น่ามี Mega Change ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ ในส่วนของเรื่องเดือนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะโฟกัส ไปในส่วนของเรื่องความรักนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรกับเรื่องเงินเนาะนะฮะเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ในส่วนของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยผมมองว่า คุณอาจจะได้กลับมาเจอสังคมเก่าๆ เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆนะครับ อาจจะมี energy ดีๆ บางอย่างเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ได้ไปเจอได้ไปพูดคุยกับเพื่อนเก่าก็ได้นะครับ ได้มีการติดต่องาน มีการดีลงานก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคทีเดียว มีโอกาสอะไรหลาย ๆ อย่าง มีสิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้น กับคุณในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนเรื่องงานเลยอะหรือว่าเรื่องความรักก็ตามนะครับ ในส่วนของเรื่องงานเนี่ยช่วงนี้ถ้าเจ้านายหรือว่างานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบัน มีเขาเรียกว่ามีโอกาสในส่วนของเรื่องการงานทำบางอย่างเพิ่มเติมเนี่ยคุณควรที่จะรีบคว้าโอกาสอันนั้นไว้จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ถ้ามันมีการที่เปรียบเทียบหรือว่ามีการลุกดาวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยพยายามนะครับพยายามมองโลกในแง่ดีไว้ แล้วก็สิ่งที่คุณรู้สึกกำลังเครียดรู้สึกกำลังวิตกกังวล ในส่วนของเรื่องงานอยู่เนี่ยจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือ support ทางจิตใจตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของเรื่องงานผมมองว่าคุณค่อนข้างที่จะต่อยอดในส่วนของเรื่องการทำธุรกิจของคุณหรือว่าการงานของคุณไปได้อย่างดี บางท่านมีโอกาสที่จะได้เรียนเสริมเพิ่มเติมอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการลงทุน SME ขนาดเล็กๆก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับบางท่านนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ทำเป็นแบบ โปรเจกต์งานที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่แล้วเนี่ย อันเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็วางแผนในส่วนของเรื่องงานดีๆ ผมบอกได้เลยว่าโอกาสในส่วนของเรื่องงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่น ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องงานสำหรับใครเนี่ยที่เดือน มิถุนายนนะครับ มี โดนติ ในส่วนของเรื่องการงาน ว่ามีการเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่บ้างเนี่ยพยายามเลยนะผมต้องพยายามเน้นในส่วนของเรื่องนี้นะครับ ในส่วนของการทำงานเนี่ยมันจะต้องเจอสโคปงานอย่างเงี้ยที่จะต้องโดนการเปรียบเทียบกันอยู่แล้วนะครับกับ หลายๆคนหลายๆท่านที่จะต้องโดนแต่ว่าให้พยายามมองแล้วก็ ดึงให้มันเป็นแรงผลักดัน นะครับแล้วก็ได้ริเริ่มได้เป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆสำหรับตัวคุณเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเวนั้นจะดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ต่อมานะครับใครที่ตกงานอยู่กำลังหางานใหม่ มีโอกาสที่จะได้งานสมใจนะครับเป็นงานที่คุณค่อนข้างที่จะ ชอบหรือว่าเรียนมาตรงสายหรือว่างานที่แบบต่อยอดทางการเงินของคุณได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะเป็นเพื่อนคนรู้จักหรือว่าคนที่เคยทำงานสังคมงานเดียวกันเนี่ยแนะนำให้ไปทำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับการทำงานในช่วงนี้เนี่ยควรที่จะต้องพยายามพูดพยายามที่จะสื่อสารให้มากๆมีไอเดียมีความคิดอะไรบอกเสนอได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องอ้อมแอมนะครับแล้วก็เหมือนเกรงใจกันบ้างในบางโอกาสอะไรประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าแลดูแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีไอเดียอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะสูงเริ่มต้นทำได้เลยนะครับถ้ามันมีโอกาสมาแล้วนะฮะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะเข้าหาคุณค่อนข้างที่จะมาก พอสมควรเลยนะครับน่าจะมีโอกาสที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับการต่อยอดทางธุรกิจของคุณใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการอาหารของสวยๆงามๆช่วงนี้ work มากๆนะครับน่าจะมีข่าวดีกับเรื่องการเงินคุณเลยล่ะนะฮะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะครับมีติดอยู่บ้างนะครับก็คืออาจจะมีในส่วนของเรื่องการเงินที่มันอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากพอสมควรหรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางค่ารถค่าราของคุณ นะครับหรือว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีการที่ใช้จ่ายในส่วนของเรื่องค่า maintenance รถก็ได้เช่นเดียวกัน ช่วงนี้คุณใช้จ่ายเงินเก่งอยู่พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าซื้อของเพื่อ เหมือนเป็นการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยลุคดีขึ้นหรือว่าเป็นการเปย์ตัวเอง นะครับถ้าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงหรือว่า หนี้บัตรเครดิตมันไม่ได้วงเงินแบบแน่นปึกอะไรขนาดนั้นน่ะก็ใช้จ่ายไปแต่ว่าก็ควรที่จะประหยัดประหยัดไว้หน่อยผมมองว่าคุณหาเงินเก่งแต่คุณก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะครับในช่วงนี้ก็คืออาจจะต้องแบบ ดึงเงินเก็บไว้บ้างนะครับผมก็จะดีเนาะ ต่อมานะครับในส่วนของเรื่องสุขภาพชาวลัคนาราศีเมษน้ำหนักขึ้นอยู่นิดๆนะครับอาจจะปาร์ตี้สังสรรค์มีการกินดื่มมีการได้พบเจอกับเพื่อนแล้วก็ได้ เหมือนไปเที่ยวไปอะไรสังสรรค์กันประมาณเนี้ยนะครับ ก็ระมัดระวังหน่อยนะ เรื่องการปาร์ตี้สังสรรค์น้ำหนักจะขึ้นเอานะครับ ระมัดระวังในส่วนของเรื่องการลื่นนะครับ การเดินเหิน เดินเจอแอ่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระวังหน่อยก็จะดี อย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ อยู่แล้วผมเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง จะเป็นโรคในส่วนของเรื่องทางเดินหายใจ ระมัดระวังหน่อยก็จะดีนะ โรคเกี่ยวกับทางอากาศนะครับ แหมพอพูดอย่างนี้บางท่านบางคนกลัวเลย บอกว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่า ปกป้องตัวเองนะครับ สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ก็ดูแลตัวเอง เดี๋ยวนี้มัน ไม่นานแล้วอะก็หายนะครับ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายนัก เพราะฉะนั้นก็ แต่ก็ไม่อยากให้เป็นนะเนาะมันเสียโอกาสทางการทำงาน หรือว่า พบเจอหรือว่าลำบากกับคนอื่นด้วยอะเนาะนะครับ ระวังหน่อยละกัน เรามาดูในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างดีกว่านะครับ ความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเป็นยังไงบ้างเอ่ย มีเกณฑ์การได้พบเจอกับคนอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะ ผมมองว่าตัวคุณเองอะค่อนข้างที่จะ ตั้งสเปค ไว้ค่อนข้างที่จะระดับหนึ่งเลยอะ แล้วพอมันเป็นเหมือนไม่เป็นอย่างใจคุณหรือมันไม่ใช่มันไม่ชอบคุณก็เลือกที่จะ เดินจากเขามา จากเขาง่ายๆเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้อง <laughs> สงสารเขาเหมือนกันนะคนที่คุณคุยด้วยอะนะครับ ก็ ถ้ามีอะไร ไม่ควรที่จะเฟดตัวเองออกมาง่ายๆขนาดนั้น คือควรที่จะแบบ ไม่โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย คือควรที่จะแบบ ชัดเจนกับความสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้อาจจะต้องมีระยะทางเข้ามากันเกี่ยวข้อง นะครับ แล้วบางทีคุณอาจจะได้เดทกับคนที่ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ ต่างภาษาก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะต้องเป็นคนที่อยู่ไกลกันนิดนึง เป็นเวนั้นซะมากกว่านะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของความ คนที่ สถานะ complicated กันบ้างดีกว่า ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องการมีปากมีเสียงนิดนึงนะ เพราะว่าแลดูแล้วเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณเหมือนเดิม เนื่องจากว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในส่วนของเรื่องการงาน แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่าถ้ามีความสัมพันธ์อันเนี้ยแล้วมันไม่เป็นอย่างใจคุณ คุณก็เลือกที่จะ เดินจากมา แล้วก็เหมือนเลือกที่จะตัดสินใจ เฟดตัวเองออกมาซะมากกว่า เพราะว่าแลดูแล้วมันก็เป็นเหมือน relate กับอันแรกเลยนะ เพราะว่าแลดูแล้วตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเหมือน อยากได้คนที่สเปคค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควร ช่วงนี้นะครับมันมีโอกาสนะฮะที่จะได้กลับมาเจอคนในอดีตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่า แล้วก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าคนที่มีความสัมพันธ์อะไรกันอย่างเงี้ย อาจจะได้กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบเนี้ยมันเข้ามาข้องแวะกับคุณค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควร นะครับ เรามาดูในความสัมพันธ์ของคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วกันบ้างดีกว่า ชาวลัคนาราศี เมษครับ ผม มองว่า ในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่มันไม่ค่อยแฮปปี้ เกิดขึ้นณตอนนี้คุณกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือเปล่า คุณไปเจอแชทอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์อันนี้หรือเปล่านะครับ ตัวคุณเองต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องบุคคลในครอบครัวไว้นิดหนึ่งนะครับมีอะไรคุณควรที่จะพูดจา ควรที่จะคุยกันให้มากอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่มันสื่อสารออกมาได้ไม่มากนะเพราะว่าบางคนอาจจะปากหนักไม่กล้าที่จะพูดคุยคุณควรที่จะสื่อสารให้เยอะๆให้มากที่สุดแล้วก็นึกถึงสำหรับท่านใดที่มีบุตรมีลูกแล้วเนี่ยยิ่งต้องคิดถึงลูกคุณให้มากๆเลยในช่วงนี้นะครับแล้วก็ท่านใดที่แบบเหมือนมีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า ได้กลับไปเจอคนเก่าๆหรือแบบมีการชิตติ้งอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังไว้ให้ดีๆจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูในความสัมพันธ์สำหรับคนที่เลิกรากับคนรักไปแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย ว้าว ผมมองว่า ตัวคุณเอง จากตอนที่เลิกไปมันอาจจะเป็นการเลิกหรือจบกันที่แบบเหมือนเคลียร์ ให้บางอย่างมันจบ ไปกันอย่างโอเคชัดเจน คุณยัง เหมือน นึกถึงเขายังรู้สึกบางอย่างถึงเขา ยังรอคอยอะไรบางอย่างจากเขาอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะอาจจะเป็นการติดต่อการ ทักทายทักหา บางทีคุณยังมีการที่แบบแอบไปมองแอบไปส่องอะไรบางอย่างเขาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยอะไรบางอย่างคุณมีสภาวะอีโก้มีสภาวะ เหมือน อยากจะ move on นะครับผมมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหน้าตาโอเคระดับหนึ่งเลยล่ะมันมีโอกาสที่ได้พบเจอคนใหม่ๆอยู่พอสมควรนะครับณตอนนี้ผมมองว่าคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ move on ได้ระดับหนึ่งละแต่ก็ยังมีโหยโหยยังนึกถึงยังรู้สึกอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆอะนะก็ต้องแล้วแต่บุคคลไปด้วยละกันนะครับในช่วงนี้ อ่ะ เรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันมาดีกว่าไพ่ Oracle จะแนะนำชาวลัคนาราศี เมษยังไงเอ่ย นี่ไง <laughs> มันขึ้นมาเลยอะ ถ้ามีคนใหม่เข้ามานะครับให้โอกาสนะครับกับคนคนที่คุณคุยอยู่บ้างไม่ใช่ว่าแบบ มันไม่ได้ดั่งใจสักนิดนึงคุณก็ไม่เอาเลยอะไรประมาณนี้ ไม่มีใครที่ perfect ไม่มีใครที่สมบูรณ์ร้อยแบบทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้คุยได้ลองศึกษากันสักคนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนคู่คิดกันไว้อย่างนั้นจะดีกว่า แล้วก็สิ่งที่ชนะติดใจไว้กับเรื่องความรักเก่าๆอดีตเก่าๆนะครับคุณควรที่จะหาโอกาสที่จะปลดปล่อยมันซะถ้าวันใดวันหนึ่งที่แฟนเก่าหรือคนรักเก่าคุณทักหรือหวนกลับมาคุณควรที่จะ อย่างน้อยก็พูดจาพูดคุยกัน เหมือนเคลียร์ปมอะไรบางอย่างออกจากใจซึ่งกันและกัน มันจะเป็น energy ที่ค่อนข้างดีมากกว่านะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของไพ่ยานาโลกกันบ้างนะฮะ สิ่งที่ ตัวคุณเองนะครับ เหมือนสร้างภาพอะไรบางอย่างที่ทำให้ภายนอก คนอื่นเนี่ยเขาลุก เขาดูตัวคุณว่าตัวคุณเองโอเคแต่จริงๆแล้วลึกๆภายใน คุณมีบางอย่างที่ไม่ค่อยโอเคกับภายในจิตใจของตัวคุณเองเหมือนกันนะ มันมีบางอย่างที่คุณควรที่จะปลดปล่อยบ้างหรือว่าหาคนที่แบบไว้ใจพูดคุยกันอยู่บ้างเพราะว่าแลดูแล้วสภาวะภายในจิตใจของคุณไม่ว่าจะเป็นทาง ความคิดอะไรบางอย่างเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีความเครียดอะไรบางอย่างอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของเรื่องการทำมาธุรกิจ ทำมาหาชีพ <laughs> ทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ก็ผมมองว่าน่าจะมีโอกาสที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรเลย แต่ว่าน่าจะมีเรื่องที่เข้ามาให้คิดให้เครียดอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะได้รับการแก้ไข แต่อาจจะต้องใช้พลังใช้ energy ของคุณอยู่พอสมควรนะครับ เรามาดู ในส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันบ้างดีกว่า สำหรับชาวลัคนาราศีเมษมีเลขอะไรบ้างเอ่ย โอเค เลขที่ออกนะฮะ มีเลข 6 นะครับ มีเลข 8 มีเลข 7 มีเลข 9 มีเลข 5 5 6 7 8 9เรียงง่ายดีนะฮะ ประมาณนี้ 5 6 7 8 9 นะครับ โอเค ท่านใดนะครับ ในส่วนของเรื่องการทำบุญกันบ้างนะฮะท่านใดที่มีแพลนนะครับ ในส่วนของเรื่องการทำบุญในช่วงนี้ ผมแนะนำนิดนึง ทำบุญสังฆทานเนี่ย ผมแนะนำให้ตัวคุณเองเนี่ยซื้อ น้ำนะครับ เป็นแพ็ค ถวายก็จะดีนะครับ อย่างที่สองนะฮะ ทำบุญกับคนที่ยากไร้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ คนที่ บ้านคนพิการนะครับ บ้านคนชรานะครับ บ้านเด็กกำพร้าก็ได้เช่นเดียวกัน ท่านใดที่มีเสื้อผ้าเก่าๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้ใส่แล้ว หาโอกาสไปบริจาคได้ก็จะดีนะครับ ให้กับ คนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนที่เขาต้องการจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเลยทำบุญกับบุพการีคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่เลี้ยงคุณมานะครับ คนที่ ทำให้คุณมีทุกวันนี้ก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วย มีอะไรลองคอมเมนต์กันด้านล่าง comment box ก็ได้นะครับ อยากฟังความคิดเห็นจากทุกๆท่านเหมือนกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ